สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นในส่วนของสูตร 3 ตัวตรงลาวพัฒนา ซึ่งเป็นสูตรใหม่ที่ผมจะคำนวณให้ดูกันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับ ก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่ 25 กันยายน 2567 ซึ่งในส่วนนี้ที่เห็นก็จะเป็น สถิติที่สูตรเดินมานะครับ3งวดติดซึ่งในงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินคือในงวดที่ออก8 5ครับสำหรับท่านที่สนใจสูตร3ตัวตรงสูตรนี้มาดูครับ ในงวดแรกครับหลักร้อยสูตรนี้ดินตัวเดียวได้เลข8ครับหลัก10ในงวดแรกได้3กับ6นะครับหลักหน่วย ทำได้5กับ0นะครับนำทั้ง3สูตรที่เดินดีเนาะจับประกบชุด3ตัวที่ได้ก็จะเป็น8 3 5ครับทำได้8 6 5นะครับ ทำได้8 3 0และชุด8 6 0นะครับในงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินคือในงวดที่ออก9 8 6 5นะครับสูตรนี้คือเป็นสูตร3ตัวตรงนะครับ เป็นสูตรใหม่ นะครับ แบบ4ชุดตรงนะครับแบบ4ชุดตรง ซึ่งใน4ชุดนี้ก็จะมา1ชุดตรงก็เข้าที่เลขชุดนี้ครับ ทำได้865ออก9865นะครับ อันนี้จะเป็นงวดที่สูตรเริ่มเดินนะครับงวดถัดมาครับงวดที่2นะครับหลักร้อยในงวดที่2ดินตัวเดียวที่ได้คลิก6ครับหลัก10ได้4กับ7หลักหน่วยทำได้9กับ4ครับนำมาจับประกบชุด3ตัวนะครับได้6 4 9ทำได้6 7 9ทำได้6 4 4ได้ชุด6 7 4ก็เข้าที่เลขชุดนี้ครับ6 4 4ถูกถึง2งวดติดนะครับ งวดถัดมาครับงวดที่3ที่ผ่านมาครับเลขที่ออกจะ6 4 4ออก703นะครับสูตรนี้ครับหลักร้อย คำนวณออกมาได้ที่7ตัวเดียวนะดินหลักร้อยต่อมาสู่2เป็นสูตรหลัก10ทำได้7กับ0หลักหน่วยทำได้3กับ8ครับนำมาจับประกบชุด3ตัวที่ได้ก็จะเป็น7 7 3 703ทำได้778และชุด708ก็มาที่เลขชุดนี้ครับถูกถึง3งวดติดนะครับ ซึ่งงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่4ที่ผมจะมาคำนวณให้ดูกันสำหรับผู้ที่ตามมาอยู่ นะครับ ทีนี้มาลองคำนวณเทียบดูนะว่าสูตรนี้เดินมา3งวดจริงไหมนะครับตัวอย่างในงวดแรกครับสูตรนี้คำนวณมาได้865จริงไหมเราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ ซึ่งผมจะนำเลขที่ออกนั้นตั้งแต่ในงวดที่ออก2 3 3 8 6 6จะมาตั้งคำนวณให้ดูกันครับ มาเริ่มกันที่สูตรแรกนะครับเป็นสูตรหาหลักร้อยนะครับดินตัวเดียวที่ได้ในงวดแรกคือเลข8ครับดินหลักร้อย นะครับวิธีคิดครับนำหลักแสนบวก1ครั้งหลักหมื่นบวกกัน2ครั้ง หลัก ร้อยบวกกัน3ครั้งนะครับหลักหน่วยบวกกันครั้งทีนี้เรามาลองบวกดูครับ 2บวก6เป็น8ครับ8บวก4เป็น12บวก6ได้18ครับตัดเล่าไปครับใช้ตัวท้ายที่ได้ตัวเดียวที่ได้คือเลข8นะครับนี่คือเลขที่หลักร้อยครับ ต่อมานะครับสูตร2เป็นสูตรหลัก10ครับ วิธีคิดหลัก10ครับนำหลักพันบวกกัน2ครั้งครับหลัก10บวกกัน2ครั้งหลักหน่วยบวกกันครั้งบวก9คงที่ครับเรามาลองบวกเทียบดูครับ6บวก2เป็น8 8บวก6เป็น14ครับ14บวก9คงได้23ครับเด่นตัวแรกที่ได้คือเลข3ครับนำพุ่งไป3แต้มครับเป็น6นี่คือหลัก10ครับต่อมาครับสูตรที่3เป็นสูตรหลักหน่วยครับหลักหน่วยที่ได้เด่นที่5กับ0ในงวดแรกนี่คือตัวอย่างที่สูตรเดินเริ่มเดินเนาะก็จะเป็นงวดที่8 6 5ครับ ทีนี้ผมจะคำนวณดูกันเนาะในงวดแรกหลักหน่วยได้ที่ได้จะเป็น5กับ0นะครับวิธีคิดก็นำหลักแสนบวก1ครั้งครับหลักหมื่นบวก1ครั้งหลักร้อยบวก1ครั้งบวกด้วย2คงที่ครับ2บวก3เป็น5 5บวก8เป็น13บวก2ได้15เด่นหลักหน่วยตัวแรกที่ได้คือเลข5ครับ นำไป5แต้มเป็น0นี่คือหลักหน่วยครับหลักร้อยได้8หลัก10ได้3บวก6นำมาจับประกบชุด3ตัวดูครับ ก็เด่นที่8 3 5ครับเด่นที่8 3 0เด่นที่8 6 5และชุด860ครับ เลขที่ออกถ้าจะ866ในงวดนั้นออก865ครับ ซึ่งใน4ชุดนี้ก็จะมีมา1ชุดตรงนะครับ เลขออก865ก็มาที่เลขชุดนี้ครับถูกเป็นงวดแรกอันนี้จะเป็นงวดที่สูตรเริ่มเดิน นะครับ งวดถัดมาครับงวดที่2นะครับ งวดที่2สูตรนี้ครับ คำนวณออกมาได้644นะครับเลขที่ออกคือ8644ครับเรามาลงคำนวณเทียบดูครับ ผมจะนำเลขที่ออกในงวดนี้จะมาตั้งคำนวณด้วยกันครับก็จะเป็นในงวดที่ออก1 8 9 8 6 5ครับ มาต่อกันที่สูตรแรกเป็นสูตรหลักร้อยครับวิธีคิดหลักร้อยครับนำหลักแสนบวกหนึ่งครั้งหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งนะครับหลักร้อยบวกกัน3ครั้งหลักหน่วยบวก1ครั้งครับลองนำมาบวกเทียบครับ1บวก6เป็น7ครับ7บวก4 11บวก5 16เด่นตัวเดียวที่ได้คือเลข6ครับนี่คือหลักร้อยที่ได้ในงวดที่2นะครับต่อมาครับสูตร2เป็นสูตรหลัก10ครับนำหลักพันบวกกัน2ครั้งหลัก10บวกกัน2ครั้งหลักหน่วยบวก1ครั้งบวก9คงที่ครับ8บวก2เป็น10 10บวก5 15บวก9คงได้24ครับบวกไป3แต้มเป็น7นี่คือเลขเด่นหลัก10ที่ได้ในงวดที่2นะครับเด่นที่4กับ7ครับถัดมาครับสูตรที่3เป็นสูตรหลักหน่วยหลักหน่วยที่ได้ในงวดที่2เด่นที่9กับ4ครับ เรามาลองคำนวณเทียบด่วนครับ วิธีคิดนะครับสูตร3นำหลักแสนบวก1ครั้งหลักหมื่นบวกกัน1ครั้งหลักร้อยบวกกัน1ครั้งบวกที่2คงที่ครับ1บวก8เป็น9 9บวก8เป็น17บวก2คงได้19ครับจะใช้เฉพาะตัวท้ายที่ได้ตัวแรกคือเลข9แล้วไป5แต้มเป็น4นี่คือหลักหน่วยครับเราก็นำมาจับประกบชุด3ตัวดูครับก็เด่นที่4ชุดก็จะเป็น6 4 9ครับ6 4 4นะครับมันทำได้6 7 9และชุด6 7 4นะครับซึ่งใน4ชุดนี้ก็จะมีมา1ชุดตรง งวดถัดมาครับ ถ้าจะ865ออก644ครับ เราก็มาดูครับใน4ชุดนี้ที่คำนวณออกมาได้เนาะก็จะมีในชุด นี้ครับที่ได้644ก็ถูกเป็น2งวดครับ ได้64นะครับ งวดถัดมานะครับงวดที่3นะครับงวดที่3ที่ผ่านมาครับเลขที่ออกคือ2703นะครับสูตรนี้ครับคำนวณออกมาได้703นะครับเรามาลองคำนวณเทียบดูครับนี่คือสถิติที่สูตรเดินมานะครับ3งวดติดนะครับ นี่คือสูตรใหม่เนาะเดินมา3งวดติดนะครับ ทีนี้มาลองคำนวณดูครับ ผมจะนำเลขที่ออกในงวดนี้จะมาตั้งคำนวณดูกันก็จะเป็นในงวดที่ออก644ครับ มาต่อกันที่สูตรแรกนะครับ สูตรแรกเป็นสูตรหลักร้อยครับ มาดูวิธีคิดกันครับวิธีคิดสูตรหลักร้อยสูตรนี้ครับ นำตำแหน่งหลักแสนบวกหลักหมื่นครับบวกกัน2ครั้งหลักร้อยบวกกัน3ครั้งนะครับ หลักหน่วยบวก1ครั้งครับเราก็มาลองบวกดูครับ5บวก8เป็น13บวก4ได้17ดินตัวเดียวที่ได้หลักร้อยคือเลข7นี่คือหลักร้อยที่ได้ในงวดที่3ที่ผ่านมาครับดินตัวเดียวนะครับได้ที่7ต่อมาสูตรที่2ครับเป็นสูตรหลัก10หลัก10ที่ได้นะครับสำหรับสูตร2เนาะดินที่7กับ0นี่คือสูตรหลัก10นะครับในงวดที่3นะที่คำนวณออกมาได้70ดินหลัก10เราก็มาลองคำนวณดูครับนำหลักพันบวกกัน2ครั้งหลัก10บวกกัน2ครั้งหลักหน่วย บวกกัน1ครั้งบวกด้วย9คงที่ครับ8บวกเป็น14บวก10 18บวก9 27ครับได้70นี่คือหลัก10นะครับ ต่อมาครับสูตรที่3เป็นสูตรหลักหน่วยครับหลักหน่วยที่ทำได้กันดินที่3กับ8เราก็มาลองคำนวณดูครับ วิธีคิดครับหลักหน่วยนำหลักแสนบวกหลักหมื่นหลักร้อยบวกกัน1ครั้งบวกด้วย2คงที่ครับ5บวก0บวก6เป็น11บวก2คงที่13ครับใช้ตัวสุดท้ายแล้วบวก5แต้มเป็น8นี่คือเลขเด่นหลักร้อยที่ได้ครับ เด่นที่3นี่คือหลักร้อยหลักร้อยได้เลข7หลัก10ได้7กับ0หลักหน่วยได้3กับ8เนาะทีนี้เราก็นำมาจับชุด3ตัว ก็ดินที่4ชุดนะครับ ก็จะเป็น7 7 3 7 7 8นะครับ จะเป็น703ในชุด708เลขที่ออกถ้าจะ64นะครับออก703ก็มาที่เลขชุดนี้นะครับถูกเป็น3งวดติด นะครับ สถิติสูตร3ตรงสูตรนี้เดินมา3งวดติดซึ่งเป็นสูตรใหม่ครับ ซึ่งในส่วนนี้ที่เราเห็นก็จะเป็นตัวอย่างน้องที่สูตรเดินมานะครับใน3งวดแรกที่ผ่านมาสำหรับสูตรนี้ซึ่งจะมี มาแบบนี้ตรงๆนะครับ สำหรับให้สนใจนะงวดนี้มาดูครับเลขชุด3ตัวบนที่น่าสนใจงวดนี้จะตรงกับ เลขที่ชอบไหมนะครับทีนี้ผมจะนำเลขที่ออกในงวดนี้นะจะมาตั้งคำนวณให้ดูกันครับ มาต่อกันที่สูตรแรกครับเป็นสูตรหลักร้อยนะครับวิธีคิดหลักร้อยครับตัวเดียวเนาะนำหลักแสนบวก1ครั้งนะหลักหมื่นบวก2ครั้งหลักร้อยบวกกัน3ครั้งหลักหน่วยบวก1ครั้งครับนี่คือวิธีคิดสูตรหลักร้อยดินตัวเดียวนะครับเรามาดูครับวันนี้หลักร้อยตัวเดียวได้จะเป็นตัวไหน4บวก8 4บวก8เป็น12บวก1 13บวก3ได้16ตัดตัวหน้าออกไปครับดินตัวเดียวที่ได้งวดนี้นะครับ คือเลข6นะเป็นเลขดินหลักร้อยที่ได้งวดนี้ครับดินตัวเดียว ต่อมาสู่2เป็นสูตรหลัก10นะครับวิธีคิดหลัก10ครับนำหลักพันบวก2ครั้งหลัก10บวก2ครั้งหลักหน่วยบวก1ครั้งบวก9คงที่ครับ4บวก0เป็น4บวก3เป็น7 7บวก9คงได้16ตัดตัวหน้าออกไปครับใช้โชว์ตัวท้ายที่ได้ตัวแรกเลข6นำไป3แต้มเป็น9นี่คือเลขดินหลัก10ได้วันนี้ดินที่6กับ9ถัดมาครับสูตรที่3นะครับสูตร3เป็นสูตรหลักหน่วยครับวิธีคิดหลักหน่วยครับนำหลักแสนหลักหมื่นนะบวกกันแล้วบวกด้วยหลักร้อยนะบวกด้วย2คงที่อีกครั้ง นี่คือวิธีคิดหลักหน่วยครับแบบ2ตัวเดินดีนะครับ4บวก9ได้13บวก7 20บวก2คงได้22ครับตัดมาไปครับดินตัวแรกที่ได้วันนี้ได้ที่2นะครับนำไป5แต้ม เป็น7งวดนี้ครับหลักหน่วยที่ได้ดินที่2กับ7เราก็นำมาจับประกบชุด3ตัวดูครับก็ดินที่6 6 2นะครับดิน6 6 7นะครับก็ดินที่6 9 2ในชุด6 9 7นะครับ ก็ดินที่4ชุดนี้เนาะเป็นชุด3ตัวตรงครับนำไปพิจารณาดูนะครับสำหรับสูตร3ตัวสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ครับ ถ้าเป็นเลขชุด2ตัวนะครับ2ตัวก็จะเป็น6 2 6 7ถ้าชอบ9ก็จะเป็น9 2 9 7ครับประมาณนี้นะ นี่คือแนวทางนะในชุด3ตัวตรงวันนี้ นะครับถ้าเรายังมั่นใจอยู่แคปหน้าจอกันไว้ครับถ้าเกิดสูตรเข้าสามารถที่นำไปคำนวณต่อได้นะครับ วันนี้ครับหลักร้อย นะเด่นตัวเดียวที่ได้ คือเลข6ครับเด่นหลักร้อยวันนี้ครับตัวเดียว ต่อมาสู่2เป็นสู่หลัก10ครับทำได้6กับ9นี่คือหลัก10ครับ สู่3เป็นสู่หลักหน่วยครับวันนี้ครับเด่นที่2กับ7นะครับ ถ้าเรานำ3สูตรนี้นะมาจับประกบ ชุด3ตัวที่ได้ก็เด่นที่662ครับ ทำได้6 6 7นะครับเด่นที่6 9 2ในชุด6 9 7ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือเลขชุด3ตัวตรง นะครับที่ได้จากสูตรใหม่อันนี้นะครับเป็นแนวทางงวดวันที่25กันยา นะครับ ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาดูนะครับสำหรับสูตรนี้เนาะ เลขชุดที่น่าสนใจสำหรับวันนี้คาดว่าน่าจะเป็น692นะครับนี่คือตัวเน้นวันนี้เนาะ ประมาณนี้ครับ สุดท้ายนี้ขอ FC ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ